เรามาพบขั้นตอนต่อไปคือการเปรียบเทียบมากกว่าแล้วก็น้อยกว่านะคะเด็กๆคะเรามาเริ่มกันเลยดีไหมเอ่ย คุณตาขอจับ เลขอะไรคะเด็กๆมีจำนวนตุ๊กตาเท่าไหร่เอ่ย
มาช่วยกันนับหน่อยนะคะ
เลขอะไรนะคะคุณครูครีมค่ะนับให้คุณตาหน่อยสิคะ
อ๋อ เดี๋ยวมานับตุ๊กตาที่ติดอยู่บนกระดานพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสี่นั่นเองค่ะ
เลข โหเก่งนะเก่งนะคุณครูครีมค่ะ ต่อไปคุณครูครีมยกมาเลยค่ะคุณครีมคุณครูครีมอยากได้เลขอะไรคะ
อ่ะ ถ้างั้นคุณครูอยากทานส้มพอดีเลย ขออนุญาตหยิบเป็นเลขนี้นะคะเด็กๆ เลขอะไรคะคุณครูตา รู้จักไหมคะ
อุ๊ย เลขสองค่ะคุณครูครีมค่ะ
อ๋อ เลขสอง มีส้มกี่ผลคะคุณครูตา
หนึ่งสองค่ะคุณครูครีมค่ะ
อ๋อ สองผลนั่นเองค่ะ
ทีนี้คุณตาอยากรู้ว่า ตุ๊กตาของคุณครูตากับส้มของคุณครูครีม อันไหนมีจำนวนมากกว่ากันคะเด็กๆคะ
ของครูครีมหรือเปล่านะ
ของคุณตานะของคุณตาต้องเยอะกว่าของครูครีมสิคะ
ไม่สิของครูครีมสิเยอะกว่าดูสิ
อ๋อ
ถ้าเด็กอยากรู้เด็กอยากทราบด้วยไหมคะ ถ้าอยากทราบมาช่วยกันนับจำนวนตัวเลขกันดีกว่า ดูซิว่าของใครจะมีมากกว่ากัน
นับพร้อมกันนะ
อ่ะโอเคได้เลย
หนึ่ง
หนึ่ ง
สอง
สอง
สามสี่
อ้าว
ของใครมากกว่ากันคะเด็ก
ทำไมของคุณครูมีแค่สองเองล่ะ
ๆว้า สรุปของใครมากกว่ากันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกของครูตามากกว่า
อ๋อของคุณครูตามากกว่านั่นเอง
มากกว่า มากกว่าเท่าไหร่คะเด็กๆมากกว่าเท่าไหร่เลย
มากกว่าเท่าไหร่ลูก
คิดสิคิดสิคิดสิ
คิดสิคิดสิ เท่าไหร่นะ
ลองมาจับคู่ดีกว่าค่ะครูครีมค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
จับคู่นะคะเอาวาง
อ่าสติ๊กคู่กับส้มลูกที่หนึ่ง ปึ๊บโอ้
มากกว่าเท่าไหร่คะเด็กๆมากกว่าอยู่สองนั่นเองโอ้โห
มากกว่า สองอ๋อ เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเลยเด็กๆเก่งมาก
เก่งมากเลยค่ะ
ตั้งใจฟังคุณครูนะ
ต่อไป
ต่อไป คุณครูครีมยกก่อนค่ะ
อ่าได้เลยค่ะ เอาเป็นเลขนี้ก็แล้วกันเลขนี้สวยค่ะ นี่เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรคะคุณครูตา
เลขห้าค่ะครูครีมค่ะ
เลขห้านั่นเองมีแมลงเต่าทองกี่ตัวนะช่วยนับหน่อยได้ไหมคะ ตัวที่
หนึ่ง สอง
สาม สี่
แล้วก็ห้าค่ะ
โอ้ห้าตัว
ตาจะเอาอันไหนดีนะ เอาใกล้ๆครูครีมแล้วกัน
อืมใกล้ๆกันเลยเด็กๆ
เลขอะไรคะเด็กๆ เห็นไหมคะแมลงเต่าทองกี่ตัวเอ่ย
มาช่วยกันนับดีกว่าดูสิ
เลขหกนั่นเอง มีแมลงเต่าทองครบหกตัวหรือเปล่านะ ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ หนึ่ง
สอง สาม สี่
ห้า หก
โอ้โห
หกตัวนั่นเอง
หกตัวจริงๆด้วย อ่ะ ต่อไปคุณครูอยากจะรู้อีกแล้วว่า ระหว่างของคุณครูครีมกับของคุณครูตาเนี่ยแมลงเต่าทองของใครจะเยอะกว่ากัน จะมีมากกว่ากันในเด็กขา สงสัยอีกแล้ว ช่วยนับหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยได้ไหมคะ
โอ้เด็กบอกว่าได้เลยค่ะคุณครูตา
ลอง
นับของใครก่อนนี่
นับของคุณครูตาก่อนดีกว่า
อ๋อโอเคได้เลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ
อืมมีหกตัวต่อไปเป็นของคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัว เด็กรู้หรือยังว่าของใครมีจำนวนมากกว่ากัน
รู้ยังคะ
รู้หรือยังเอ่ย
รู้ยังเอ่ยรู้ยัง รู้ยัง
อ่า
รู้แล้ว
รู้แล้ว
อ่ะมาจับคู่ดีกว่าเฉลยมาจับคู่จับคู่จับคู่
จับคู่เป็นแมลงเต่าทองบินหากัน
หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็
ห้า
ของคุณครูหมดแล้ว
ของครูตามีมากกว่าของคุณครูครีม
อืม
หนึ่งตัว
โอ้โห
โอเคค่ะ อันวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆ หาอุปกรณ์ที่บ้านของเด็กๆ มาลองเปรียบเทียบจำนวนดูนะคะเด็กๆคะ
ใช่ค่ะ
ของเล่นเด็กๆ หรือว่า ช้อนที่บ้านของเด็กๆ
ดินสอก็ได้นะคะเด็กๆดินสอที่เราใช้เนี่ยเราลองมาเปรียบเทียบกัน
ลองเอามาวางตามจำนวนแล้วก็เปรียบเทียบกันนะคะเด็กๆ ของที่บ้านเด็กๆ เยอะแยะเลย แล้ววันนี้ จบแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย